อ่ะแล้วทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนี่เกม Roblox ใน map Skibidi Tower Defense นะทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มตู้ cover นะ ซึ่งในตอนที่แล้วเนี่ยเราสุ่มกันไปแล้วยังไม่ได้ตัวนะ ก็ได้แต่ตัวกากๆมายังไม่ได้ตัว god เลย ตอนนี้ผมมีอยู่อีก 60,000 เพชรนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ไอ้กล่อง Limited Time เนี่ยมันไปเร็วเกินนะ ก็ต้องรีบฟาร์มรีบอะไรนิดนึงนะ โอเคมา เดี๋ยวเรารีบเปิดเลยดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะไปละ2ชั่วโมง 2 <laughs> ชั่วโมงยังไงก็น่าจะทันนะ อันนี้เรามี boost อยู่ 562 อัน เปิดไปเลย อันเดียวก็พอแล้วนะ เราปิดอันนี้ดีกว่านะ Fast Open แล้วก็เปิดเสียงเกมนะ เราจะมาลุ้นกับเสียงเกมดีกว่านะ จะมีเสียงกิ้งหรือเปล่า <laughs> หวังว่ามันจะมีนะ มาเลยนะทุกคน 9 กล่องแรกนะวับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 คือมันออกยากเหมือนกันนะ ไอ้ตู้นี้เนี่ยทำมันเล่นไปนะทุกคน ไป9กล่องนะ วับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ย เหมือนเมื่อกี้มีแดงผ่านมานะ แต่แดงผมไม่อยากได้แล้วว่า แดงมันไม่ใช่ตัวโกงอะไรขนาดนั้นนะทุกคน โอเค พอ ถือว่าเซิร์ฟไปนะชุดแรก ครั้งที่3นะ วับปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้คือผมไม่ได้ฟังเสียงเกมเลยนะ เพราะว่าเราอยากลุ้น กันหน้าจอมากกว่านะ อันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดดูดิ 0.4% มันออกยากยังอะ แล้วกล่องก็ไปเร็วเกิน นี่ผมฟาร์มมาเป็นแสนเลยนะ 7 วันเนี้ย น่าจะเป็นแสนเพชรเลยอะทุกคน มันก็ยังไม่มานะ ไปต่ออีกครั้งหนึ่ง แบบไม่มีเสียงกิ้งกังอะไรเลย <laughs> ผมวางหูฟังไว้ข้างๆตัวเลยนะ แบบเห็นแล้วท้อ เห็นแล้วท้อเหลือเกิน ตอนนี้เหลือ 50,000 แล้วนะทุกคน มาไปกันต่อ ผมได้มาทุกตัวแล้วนะ ยกเว้นตัว godly เหลือตัวเดียวยังไม่ได้เลย อันอื่นเนี่ยไม่อยากได้แล้วนะ เปิดแชทลุ้นไปด้วยดีกว่านะทุกคน โอ้ไม่มา ถ้ามาเนี่ยมันจะขึ้นตรงแชทเลยนะ เราแบบเห็น spoil ทันทีเลยอะเปิด fast open รอเลยดีไหมอย่างเงี้ย ถ้าเปิดแชทรอแล้ว เนี่ยมันไม่ออกเลยอะทุกคน สุ่มไป 20,000 แล้วนะตอนเนี้ย 20,000 ละ โอ้ ยังไม่มาเลยนะตอนนี้ เงียบจัด ตัวแดงก็ไม่มา ผมว่าน่าจะต้องย้ายเซิร์ฟอะเซิร์ฟนี้ไม่น่าไหวทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้เป็นกล่องสุดท้ายนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟละ ปิดแชท ปิดแชท เราไม่อยาก เห็น spoil เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรกิ้งกิ้ง ใช่ไหม ใช่ไหม ขอร้อง ขอร้อง โอ้โห ไม่ใช่ทุกคน มา ตอนนี้เรามาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะ โอ้โห มันจะยากอะไรขนาดนั้นเนี่ย อ่ะ ครึ่งทางแล้วนะทุกคนตอนนี้ รู้สึกว่า godly จะมายากเหลือเกินนะ เราได้ตัวแดงมา3ตัวแล้วตั้งแต่เปิดกล่องนี้มานะทุกคน คิดดูแล้วกันว่ามันออกเยอะขนาดไหน ปั๊บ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  ไอ จะมาหรือเปล่าผมว่า ID เดียวมันไม่พอจริงๆนะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะต้องเล่น 2-3 ID ขึ้นไปจะพอแล้วก็ไป AFK ด้วยกัน โอ้โหแชทไม่ขึ้นเลยอ่ะเหลือ 25,000 แล้วอ่ะผมจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอออกไปดูแป๊บนึงว่ามันออกไปกี่ตัวแล้วนะในไอตัว Godly ตัวใหม่น่ะตัว cover เนี่ยคลิปใหม่ผมจะสุ่มทันหรือเปล่าออกไป240ตัวมันออกไปน้อยจังอ่ะ สุ่มไปใหม่ดิปึ๊บโอ้ไม่ขึ้นจริงๆให้ทุกคนผมว่า ไม่มีโอกาสจะได้แล้วนะตัวใหม่เนี่ย เฮ้ย สุ่มไป3ครั้งแบบเงียบๆก็ยังไม่มานะทุกคน ดูมันทำเหลือ10,000แล้วนะตอนนี้โอ้ กะว่าสุ่มสัก 30,000 นะจะออกอะไรงี้มันยังไม่ออกเลยนะ เราได้อีกประมาณ4ครั้งนะทุกคนก็จะหมดแล้ว ผมว่า เรามีโอกาสที่จะไม่ได้ตัวนี้นะ โอ้สัปดาห์นี้ ผมสุ่มไปประมาณ 100,000 เพชรนะก็ยังไม่ออกจริงๆฮะ ท้อเหลือเกินไม่มาสักทีโอ้โหตัวแดงมาอีกแล้วว่ะ
Surprise, motherfucker.
ตัวแดงเรามี4ตัวแล้ว อยากได้สีม่วงอ่ะ ขอสีม่วงได้ไหมตอนนี้ขอสีม่วงฟับ มาไหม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 ไม่มาว่ะทุกคน
Nope.
เหลืออีก2ครั้งนะผมเปิด fast open เลยแล้วกัน ไม่น่าจะได้ละโอกาสสุดท้ายของเราปึ๊บ มาไหมมา ปึ๊บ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 โอ้โห ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย <laughs> หมดนะ เหลือ250สุ่มได้อีก2ครั้งอ่ะเผื่อจะได้แบบกล่องแยกอะไรงี้ครั้งหนึ่ง อะไรโอ้โหเรียบร้อยนะ
รสมันแบบว่า เค็มปี
ก็สรุปแล้วอีเวนต์ของ cover เนี่ยผมไม่ได้ตัวอีกแล้วนะทุกคนผมพลาดมา 2-3 ตัวละตั้งแต่ไตไททันแล้วก็ ตัวของอะไรนะที่ผมไม่ทันอะ นั่นแหละผมพลาดมา3ตัวแล้วก็ยังไม่ได้นะอันนี้ผมก็ขึ้น top 50เลยนะทุกคนเป็น player ที่ชนะก็ผมชนะมา 1,700 ครั้งละแล้วก็คนนี้เนี่ยเป็นคนไทยเหมือนกันนะชนะมา 2.3K 2,300 ครั้งนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น top เอเลสนะซึ่งผมก็ไม่ได้ลงเอเลสเลยนะโหเล่น759 wave เล่นมาได้ไงอ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีแล้วนะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพชรมา มาสุ่มต่อแล้วกันนะ โอ้เกลืออีกแล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่รู้สึกว่า Godly ตัวนี้เนี่ยก็มี skill ที่น่าเล่นนะ เป็นตัวตี AOE ด้วย นะก่อนที่จะไปผมขอเปิด ฟาร์ม เปิด coin double coin ไว้ก่อนละกัน โอเค เปิดไว้ 22 ชั่วโมงก็พอแล้วนะ เกือบเกือบวัน เราเปิดแค่นี้น่าจะพอละอ่ะสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วทุกคน ใครที่ไม่ติดตามผมนะ ฝากติดตามไว้ด้วยละกัน เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับเกลืออีกแล้ว อะไรวะ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think.